วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกกะ หมวดสอง กามสอง กิเลสกาม วัตถุกาม
วันนี้ผลสอบจะออกแล้วสินะ อยากรู้จังใครจะได้คะแนนเต็ม แล้วของรางวัลสำหรับคนได้คะแนนเต็ม คืออะไรนะ
ต้องเป็น เอ แน่ๆเลย เพราะเตรียมตัวอ่านหนังสือมาตั้งนาน แถมยังเป็นติวเตอร์ให้เรากับเพื่อนๆอีก
แหม ไม่หรอกนะอาจจะเป็นรินก็ได้
ผลสอบออกแล้วนะ ดีใจด้วยนะลิน เธอได้คะแนนเต็มแน่ะ ไปละ แวะมาบอกแค่นี้แหละ
เอ๊ะ ว่าไงนะพัด เดี๋ยวสิ
เสียงดังกันแบบนี้ต้องคุยเรื่องผลสอบแน่ๆ อ้อ ริน ทำได้ดีมากนะสำหรับการสอบครั้งเนี้ย ครูขอชมเชย อ้าวเอ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะหืม
คุณครูคะ รางวัลที่จะได้ หนูขอสละสิทธิ์ให้ เอ ได้ไหมคะ เพราะถ้าไม่ได้ เอ ติวให้ หนูก็คงทำข้อสอบไม่ได้แน่ๆ
ขอบใจมากนะริน แต่ไม่ต้องหรอก รินได้คะแนนเต็ม รางวัลควรเป็นของเธอสิ เมื่อกี้เอแค่ผิดหวังน่ะ แต่ตอนนี้สบายใจแล้วจ้า
ดีมาก เอ ที่หลุดจากการตกเป็นทาสของกิเลสกามได้
กิเลสกาม คืออะไรหรอคะครู ฟังดูน่ากลัวจัง
เอาละครูจะอธิบายให้ฟัง กาม แปลว่า น่าใคร่ น่าปรารถนา หมายถึง กิเลส หรือวัตถุ อันเป็นเหตุให้เกิดความใคร่ ความปรารถนา มีสองอย่าง คือ หนึ่ง กิเลสกาม กิเลสเป็นเหตุใคร่ หมายถึงความใคร่ที่ทำให้จิตขุ่นมัว หรือหมกมุ่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ หรือเรียกว่า ปริยุทธานะกิเลส ปริยุทธานะกิเลส คือกิเลสที่กลุ่มรุมจิตให้เกิดความเร่าร้อน ทะยานอยากในอารมณ์ต่างๆ ได้แก่ ราคะ ความกำหนัดยินดี โลภะ ความโลภ อยากได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อิจฉา ความปรารถนาอยากจะได้เช่น เห็นคนอื่นได้สิ่งใดก็อยากจะได้บ้างเป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังมี อิจฉา ความริษยา หรือความหึงหวง คือไม่อยากเห็นคนอื่นมาเสมอตัว อรติ ความไม่ยินดี คือไม่อยากเห็นคนอื่นได้ดีเกินกว่าตัว อสันตุฏฐิ ความไม่สันโดษ คือความไม่รู้จักพอดี พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
อย่างเมื่อกี้หนูตกเป็นทาสของกาม เพราะริษยาที่รินได้คะแนนดีกว่า แล้วหนูก็ยังไม่สันโดษ คือไม่พอใจในผลสอบที่ทำได้ด้วย อย่างนั้นใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แล้ว เอ เก่งมาก ส่วนข้อถัดมาคือ สอง วัตถุกาม พัสดุอันน่าใคร่ หมายถึง สิ่งที่ทำให้จิตใคร่หรือปรารถนา ได้แก่ กามคุณห้า คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ในส่วนที่เป็นอิทธารมณ์ คืออารมณ์อันน่าใคร่ น่าปรารถนา เช่น ตาเห็นรูปที่น่าชอบใจ สวยงาม หูได้ฟังเสียงที่ไพเราะ จมูกได้สูดกลิ่นหอม ลิ้นได้สัมผัสรสที่น่าลิ้ม และร่างกายได้ถูกต้องสัมผัสสิ่งที่น่าใคร่ ก็ทำให้จิตมีความยินดีขึ้น จากนั้นก็ดิ้นรนปรารถนาอยากจะได้ เมื่อได้สมความปรารถนาก็เพลิดเพลิน ลุ่มหลง หมกมุ่นอยู่ในอารมณ์นั้น ไม่คิดที่จะถอนตนออกให้พ้น ครั้นไม่ได้ดังที่ตั้งใจไว้ ก็ดิ้นรน ขวนขวายเพื่อจะให้ได้มา โดยไม่คำนึงถึงผิดชอบชั่วดี
น่ากลัวจังเลยค่ะ เมื่อกี้หนูเกือบตกเป็นทาสของกิเลสกาม กลายเป็นคนไม่ดีไปซะแล้ว
ใช่แล้ว กิเลสกาม จัดเป็นมาร เพราะเป็นโทษล้างผลาญคุณความดี และทำให้จิตตกต่ำจนเสียคนได้ ส่วนวัตถุกาม จัดเป็นบ่วงแห่งมาร เพราะเป็นสิ่งที่น่าใคร่ น่าปรารถนา น่าชอบใจ สามารถผูกจิตของบุคคล ผู้ไม่รู้เท่าทัน ให้ติดอยู่ ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสารได้ เอาละ นี่ก็เย็นมากแล้ว รีบกลับบ้านกันได้แล้ว ก่อนที่ผู้ปกครองจะเป็นห่วง
ค่ะคุณคร
ค่ะคุณครู
ู